จ่ายขั้นต่ำทุกงวดระวังเจ็บปวดจากดอกเบี้ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ เสี่ยหนุ่มใจดีแนะนำเพื่อนๆที่กำลังใช้บัตรเครดิต ควรหลีกเลี่ยงการจ่ายบัตรเครดิตแบบขั้นต่ำถ้าเรารูดซื้อของ หมื่น บาท แล้วจ่ายขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เราต้องผ่อนหนี้นานถึง ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปี กว่าจะปิดหนี้ก้อนนี้หมดได้ และเสียดอกเบี้ย พันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาท แต่ถ้าเรารูดซื้อของมากกว่านั้นเป็น หนึ่งแสน บาท แล้วเราจ่ายขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เราต้องใช้ระยะเวลาผ่อนนานถึง แปดสิบห้า เดือน หรือ เจ็ด ปีเศษ กว่าจะปิดหนี้ก้อนนี้ได้ แล้วโดนดอกเบี้ยไป สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบ บาท อันนี้เป็นการคำนวณแบบอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี คิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก แล้วเราจ่ายขั้นต่ำเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์แบบไม่รูดหรือไปก่อหนี้มาเพิ่ม แต่ความเป็นจริงแล้วเป็นไปได้ยากที่เราจะไม่หมุนเงินออกมาใช้อีก ถ้าเราไปกู้มาเพิ่มค่าใช้จ่ายและดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้น เงินเดือนของเราไม่เพิ่มแต่รายจ่ายของเราเพิ่มขึ้นทุกเดือน เราก็จะรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทันเป็น